นี่คือแม่พังหางทอง หมอตำแยประจำโขง ที่ทำคลอดแม่ด้วน
เดินมาเรียกหรือเปล่า
ตอนนี้แม่พังหางทองก็มีลูกน้อยแล้ว และกำลังพาลูกน้อย หากินอยู่บริเวณโป่งอาจารย์แมว มาชมความน่ารักของลูกแม่พังหางทองกันครับ
ลงมาเร็วไป ตัวเล็กจิ๋วมาก
เดี๋ยวอันนี้ก็ออกครับเดี๋ยวเราตามกัน มันจะล้อมเราอะดิ
ในคลิปที่แล้วได้นำเสนอแม่พังหางทองและลูกน้อยเดินตามหาแม่ด้วนนะครับ ในคราวนั้นแม่พังหางทองตั้งท้อง ในช่วงเดือนที่ผ่านมา แม่พังหางทองได้ปรากฏตัวอยู่ที่โป่งอาจารย์แมว พร้อมกับพายจ่าย่น
เดินลงมา เดินมาแล้วค่ะ
แต่พายจ่าย่นนั้นมีแม่พังที่หมายปรองอยู่หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งแอดมินก็ได้นำเสนอลูกของแม่พังที่พายจ่าย่นแสดงความรัก ไปแล้วในคลิปที่ผ่านมา ในคลิปนี้มาชมความน่ารักของ ลูกแม่พังหางทอง นี่ครับกำลังเดินมาแล้วก็ชูงวงมา ในขณะที่ลูกน้อยก็เดินอยู่ตรงกลาง ไม่มีแม่รับนะครับ เพราะมีพี่ชายคอยดูแลอยู่ใกล้ๆ
เดินมาเรียกหรือเปล่า
ลูกของแม่พังหางทองนี้
เดินมาเรียกอุ้ย
สำหรับ พี่นะครับก็อยู่กับแม่พังหางทองขณะดูแลน้องเวหา และก็คอย อยู่กับแม่ตลอดเวลาตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วครับ นี่ครับสง่างามเลยทีเดียว แล้วก็มี ช้างน้อยหนึ่งตัวครับ ที่คอยเป็นเพื่อนเล่นของ ลูกแม่พังหางทอง นี่คือช้างน้อยที่หยอกล้อกับพายจ่าย่นนะครับ ในป่านั้นมีแม่พัง ซึ่งก็คือแม่ของช้างน้อยที่เล่นกับพายจ่าย่นนี่เอง พายจ่าย่น รู้จักเข้าหาเด็กนะครับ หยอกเล่นกับเด็กจนแม่พังนั้นไว้วางใจ ช้างพายบางตัวไม่รู้จัก การเข้าหาโขงเหมือนพายจ่าย่นนะครับ อย่างเช่นพายยักษ์ที่เคยนำเสนอไป
รถพี่ใช่ไหมครับ
โขงแตกกระเจิงกันทั้งโขงครับ
รถพี่ใช่ไหม
พายโยโย่ก็เริ่ม
ผมนึกว่ารถผม
ปรับตัวทำให้ แม่พังนั้นยอมรับ ซึ่งก็เป็นแก๊งผลไม้ ซึ่งเมียของพายโยโย่ก็แสบใช่ย่อยครับ แต่สำหรับพายจ่าย่นแล้ว การเข้าหาลูกช้างน้อย ทำให้แม่พังนี้ต่างสบายใจครับ นี่ครับ พายจ่าย่นก็ สงบนิ่งครับในขณะที่แม่พังนั้นเดินเข้ามา นี่คืออาการของพายจ่าย่นนะครับ แม่พังก็ใช้งวงแตะไปที่พายจ่าย่น ในป่าเหมือนจะมีลูกช้างน้อยเดินตามแม่อยู่หนึ่งตัวครับ แสดงว่าโขลงนี้มี แม่พังถึง3ตัวและช้างเกิดใหม่2ตัวเลยทีเดียว ส่วนช้างอีกหนึ่งตัวที่หยอกเล่นกับพายจ่าย่นนั้นก็น่าจะเกิดได้ไม่นานครับ นี่คือลูกของแม่พังหางทองครับ น่ารักทีเดียวครับและก็มีพี่ชาย ยืนดูอยู่ใกล้ๆไม่ยอมห่างเลยนะครับ นี่ครับ น่าจะ เกิดได้ไม่นานนี้เองครับขายัง ดูแล้วยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ครับ แม่พังพาลูกน้อยออกมาจากในป่ามารวมกับแม่พังหางทองแล้วครับ นี่ครับ ช้างเด็ก ถึง4ตัวเลยนะครับ2ตัวนั้น น่าจะเพิ่งเกิด อีก2ตัวก็วัยไล่เลียงกัน ไม่น่าจะเกิน4เดือนครับ ขวามือคือ ลูกชายของแม่พังหางทองนะครับ อาหารไม่แพ้แม่เลยนะครับ บางครั้งเดินไปเพียง2ตัวแม่กับลูกเท่านั้นเอง แต่บางครั้งก็มีบทบาทมากในโขลงช้างต่างๆนี่ครับ น่าสนใจเหมือนกันครับ สำหรับช้างพายลูกแม่พังหางทองแอดมินก็ประทับใจตั้งแต่ ตอนไล่สุนัขจิ้งจอก ช่วยแม่พังหางทองปกป้องน้องเบหาครับ มี ลูกชายของแม่พังหางทองนี้วิ่งประกบแม่ตามแม่ไม่ห่างเลยนะครับ ตอนนี้ลูกน้อยเริ่มหิวนมแล้วครับ ในขณะที่พี่ชายก็เฝ้ามองน้อง ไม่ยอมห่างไปไหนเลย แม่พังหางทองหยุดยืนให้ ลูกได้กินนมนะครับ เดินทางไปมาน่าจะเหนื่อยครับ ก็เลยหยุดกินนมแม่ นี่ครับ ยังเล็กมากเลยนะครับ น่าจะยังไม่รู้ว่าเป็น พังหรือเป็นพาย ส่วนพี่ก็ แตะงวงเล่นครับ แม่พังหางทองหันไปยัง ลูกชายคนโตนะครับนี่ครับสายตา ของความเป็นแม่ครับ รักเท่ากันครับ ในขณะที่งวงก็แตะไปยังลูกน้อย มารอดูกันว่า ลูกของแม่พังหางทองจะเป็นช้างตัวเมียหรือตัวผู้นะครับ